อ่ะรอบเย็นครับผมเจอสาวๆสามสาวกำลังเก็บข้าวอยู่ <laughs> ปกติไม่ค่อยเห็นวัยรุ่นมาเก็บข้าวกันมีแต่คนแก่ หนูรับจ้างหรือเจ้าของนาครับ เจ้าของนาเองบอก
ค่ะ
ลูกหลาน
ลูก
เป็นลูกเนาะ ปกติไม่ค่อยเห็นวัยรุ่นมากอกข้าวอย่างเงี้ย เก็บข้าวรอบเย็นผมนู่นยาวเลยข้าวเยอะเจ้านี้เยอะเนาะ ยางนู่นเลย รอคนแบกรอวัยรุ่น นี่สาวๆวันนี้เห็นสาวๆกอกข้าวกัน กอกข้าวใส่ถังนะฮะวัดเป็นถังเป็นถังเลยกี่ถังเนาะเนี่ยกระสอบหนึ่งได้กี่ถังหนู
สอง
ได้สองเนาะ ถังหนึ่งน่าจะสิบกิโลผมประมาณสิบสิบกว่ากิโลอ่ะ สองถังก็จบประมาณ ได้แค่สิบ หรือห้าประมาณเนี้ย ถุงนี้น่ายี่สิบกิโลถุงละยี่สิบกิโล ไม่เจอสาวๆสามสาวกอกข้าวกัน ปกติเห็นแต่คนแก่ เห็นแต่ปู่แต่ย่ากอกข้าวกัน เขาเกี่ยวจากนานี้เนาะเกี่ยวเสร็จเขาก็จะมาตาก ถนนนี้มันไม่ใช่ถนนหลักเนาะเก็บข้าวกัน ไปตากข้าวกันแห้งแล้ว ขึ้นยุ้ง สองถังครับกระสอบกระสอบปุ๋ย มีตวงด้วยนะ <laughs> หน้าแดงหมดแล้ว มาแล้วซาเล้งมาแล้ว นี่สาวๆนะสาวๆมาเก็บข้าวเก็บข้าวรอบเย็นตากข้าวแห้งแล้วก็มาเก็บกันครับผม บรรยากาศเก็บข้าวกัน เดี๋ยวรถฝั่งโน้นรอยกผู้ชายก็จะยก น้องๆก็จะมากอกเงี้ย ลูกหลานเนาะลูกหลานมาเก็บข้าววันเสาร์อาทิตย์ หยุดเรียน โรงเรียนที่ไหนอะหนู ศรีนรินทร์เนาะบ้านเราเนาะ วันเสาร์อาทิตย์เนาะวันนี้วันเสาร์ก็มาเก็บข้าว